สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับช่องเสน่ห์อีสานคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็มาแต่เช้าแน่เนาะค่ะ ตี 4 แล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งว่ามื้อนี้สิได้เห็ดหยังแน่เนาะค่ะ เนื่องจากเมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีเห็ดหยังแน่เนาะค่ะ ไปตามลุ้นตามชมซอยกันค่ะพี่น้อง ว่าช่องเสน่ห์อีสานสิหมานเห็ดหยังแน่เนาะค่ะ ไปกันค่ะพี่น้อง พิกัด หลงบอกพิกัดเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้พิกัดวัดป่าบ้านน้ำคำ ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้อง ไปเลยค่ะ ว่าเฮาสิพ้อหยัง เห็ดหยังแน่เนาะค่ะ ไปค่ะ จ้ะพี่น้อง เข้ามาเลยกะพ้อสองดอกแรกแหกหมานเนาะค่ะพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้าพี่น้อง อุ้ย กำลังงามๆ เลยค่ะ นี่กำลังงามๆ มันๆ ละเด้อ ดอกแหกหมานจ้า อ่ะ มันๆ จ้า อันนี้เห็ดขี้กะโรยเนาะจ้ะ เห็ดขี้กระเดือนเนาะค่ะพี่น้อง กำลังงามๆ เลย เห็ดขี้กระเดือน กำลังเป็นไข่หน่อยๆ ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ เห็ดไข่เขียวดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย ตูมหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่ งามอยู่เด้ กำลังงาม เห็ดไข่จ้าพี่น้อง ดอกกำลังงามเลยเนาะค่ะ เห็ดถ่านงุ่ม เห็ดถ่านใหญ่จ้าพี่น้อง กำลังงามๆ เลยพี่น้องนี่ แกงแซ่บๆ หอมๆ เลยจ้า เอาไปผัดใส่หมู เอาไป กำลังกินแซ่บเนาะค่ะพี่น้องนี่ แกงอ่อนๆ เลย ฝนตกเบิดคืนเลยค่ะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ เห็ดงุ่มจ้า เห็ดงุ่ม เห็ดงุ่มงามๆ ดอกนี้สวย เน่าๆ งามๆ จ้ะพี่น้อง
มันก็ออกแต่เห็ดถ่าน แต่เห็ดจะไปก่อน
ดอกคู จ้า เก็บเห็ดถ่านวนหน้าวนหลัง นี่ดอกเห็ดงุ่มงามๆ จ้ะ เห็ดงุ่ม งามๆ จ้ะพี่น้อง กำลังงามๆ เลยเนาะค่ะ เสียงเกิบเด้อพี่น้อง
สองดอกสองหลาย
แม่นไข่เห็ดละโงกอยู่พี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองจ้า นี่ นี่ ละโงกเหลือง นี่ ไข่หน่อยเนาะพี่น้อง โอ้ย น้อยๆ บ่ต้องเอาดอก ไข่หน่อยโพด อุ้ย อ่ะ แม่นอยู่จ้า จะมื่นเนาะค่ะพี่น้องนี่ เห็ดเปียกฝน โอ้ย เก็บเห็ดเกือกดินออกหลอกอยู่ ไห โอ้ย เห็ดกอแดง นี่ก็สิพาพี่พาน้องเก็บเห็ดถ่านงุ่มนี่เลยจ้ะพี่น้อง กำลังออกใหม่งามๆ เนาะจ้ะ เห็ดถ่านงุ่ม บางคนก็เอิ้นเห็ดถ่านใหญ่เนาะจ้ะ กำลังออกใหม่งามๆ เลย กินแซ่บค่ะพี่น้อง กำลังแตกออกจากขี้ดินเนาะจ้ะ ดอกนี้สมางามแท้เนาะ ดอกนี้ ขาวจุนพูนอยู่ เห็ดละโงกเหลือง งามคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่ดอกแม่โป ดอกแม่โปดอกใหญ่ โอ้ย นี่ยังบ่ทันได้แก่อยู่จ้ะ ปวกกิน มาทางพี้จ้ะ งามๆ จ้า ที่น้อยๆ ก็มีเต็มอยู่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ นี่น้อยๆ ส่ำนี่หลายหลาย กำลังกินแซ่บเลยเนาะค่ะพี่น้อง นี่ยำกรุบๆ อร่อย ขาต่ำเนาะจ้ะพี่น้อง มื่น นี่เด้ อยู่ในดินก็ยังมีเลย อยู่ในดินก็ยังมีเนาะจ้ะ นี่
ว่าฮู้บ่ได้สิได้ ฮู้บ่ได้สิได้มานะ จ้า เอาลง เออ เสน่ห์อีสาน โอ้
ฝากติดตามให้หนูหน่อยเด้อค่ะ
ความฮู้ อยู่ใกล้ๆ นะ อันว่าแต่อีก ว่าแต่เฒ่ากนิกาเลย
บ่
เสียงปากเรา โอ้ เฒ่ากนิกาบ่ คิดว่า
เริ่ม
จ้า
โอ้ มันก็ฮู้เฮ็ด
เริ่มได้แล้วจ้ะ
เอาทีละหลายบ่
กะหลายอยู่ จ้า ใหม่ๆ กะบ่ปานใด มื้อนี้เกาเห็ดนำดินเนาะค่ะพี่น้อง เอ้ย เล็บดำเบิดละ เกาเห็ดถ่านเนาะจ้ะ พี่น้อง พ้อละจ้า เห็ดละโงก ปาด อีพ่ออีแม่ดอกเห็ด สมาหน่อยแท้เนาะ มื้อนี้ก็หมานสุดๆ ค่ะพี่น้อง หมานคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็หมานเห็ดถ่านใหญ่เนาะค่ะ เห็ดถ่านใหญ่หรือบางหมู่บ้านก็เอิ้นเห็ดถ่านงุ่มเนาะค่ะ อันนี้ก็สิหมานเห็ดรวมค่ะพี่น้อง เห็ดรวมๆ หลายๆ อย่างเนาะค่ะ เห็ดละโงกก็มีค่ะ แต่อยู่ข้างล่างเห็ดถ่านเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับการติดตามรับชมคลิปเนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็หมานค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ จ้า